โอ้โห อยู่ง่ายกินง่ายสไตล์น้าเล็กอีกแล้วฮะ วันนี้กินข้าวแกงอีกนะ2 อย่าง 40 บาท โอ้โห ดูฮะ ต้มจืด ไก่ใส่ฟัก น่ากินฮะนะ แล้วก็มีไข่พะโล้ฮะ วันนี้จืดๆสักหน่อยนะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
มากินข้าวด้วยกัน ต้มจืดนะ ไก่ใส่ฟักแล้วก็ไข่พะโล้วันนี้กินจืดๆนะ กินแบบง่ายๆนะราคากันเอง ไม่แพงฮะ ก็ 40 บาทนะกับข้าว2 อย่าง 40 บาทนะร้านสวัสดิการ อิ่มเกินคุ้มฮะนะ สดน้ำหน่อย หวานอร่อย ชอบฮะแกงฟักเนี่ยมันมี เนี่ยฟัก เมื่อวานกินเผ็ดวันนี้กินจืดมั่งนะ ก็กินเผ็ดกินจืดสลับกันไปนะ
แต่ตัวนั้นมันกัดหลายคนแล้วแต่ว่า พอคนนั้นมากัดไอ้นี่
ไข่พะโล้
ไม่เห็นหมาตัวนั้นเหมือนเจ้าของเขาบอก มันกัดเขาเพราะว่าเขาเลี้ยงเอง แต่บอก แล้วแต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันมีอยู่แล้วนะ
เต้าหู้นะ
เนี่ยตัวนั้นมันอยู่ข้างทาง ไอ้นี่ชอบ ไอ้น้องไอ้น้องใกล้ ข้างทาง ชอบแค่ ป้าไม่รู้ว่าเป็นมันหมากัดเพราะป้าไม่ชอบหมา ก็ไม่ชอบแต่ เขาไม่ชอบ
เมื่อวานกินเผ็ดวันนี้กินจืดมั่งนะ ก็กินเผ็ดกินจืดสลับกันไปนะ ไข่พะโล้ เต้าหู้นะ
มันขีดแกสิ ที่ใครก็จะของแค่ของเองแต่
อร่อยฮะอร่อยทั้งสองอย่างเลย กินแล้วมัน <coughs> สดน้ำหวานหวาน กลิ่นของฟักมันจะ หอมฮะ
เรากินก็ไปด้วยกันเราไป เราก็หากินเหมือนแกหอนมันกับ ภาพที่มันเป็นให้เมื่อ มันทำ เกแก เนี่ยมันอยู่ของเขาเนี่ยถึงว่ามันแก้มันไม่ใช่หมากัดหนูกัดเพราะว่าเราก็จะเข้ารับอยู่ ไปรับ มันมาได้ แต่มันเดิน
เรากินก็ต้องกินพอประมาณนะ
แต่กลับ
อย่าไป
เดี๋ยวก็หายไป
ยึดอะไรให้มันมากมายนะบางคนชอบกินเค็มก็ต้องระวังนะเพราะว่า กินเค็มเนี่ยมีปัญหาคือเกลือมันเข้าไปเนี่ยมันจะไป ดูดเอาน้ำในร่างกายนะก็ทำให้ เลือดเนี่ยหนืดนะความดันก็เลยต้องสูงขึ้นนะ ยังมีผลต่อไตอีกนะ ก็ต้องระวัง หลายคนที่ติดเค็มนะกินเค็มเนี่ย ระวังเรื่องโรคไตถามหานะ เป็นโรคไตแล้วทรมาน ต้องไป เรียกว่าล้างไตนะ2 วัน 3 วันโอ้โหค่าใช้จ่ายเนี่ย มหาศาล ป่วยหนึ่งคนเท่ากับป่วยทั้งบ้านเนี่ย เพราะคนไข้ที่ล้างไตเนี่ย มาเองไม่ค่อยได้ ต้องมีญาติมาส่ง เพราะนั้น ป่วยหนึ่งคนญาติก็ต้องอย่างน้อยก็มาอีกหนึ่งคนนะงานการไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นก็ ดูแลตัวเองตั้งแต่ยังไม่ เป็นอะไรฮะเนี่ย พยายามดูแลสุขภาพตัวเอง กินอาหารเพื่อสุขภาพบ้าง คืออย่ากินเอามันมากมายอย่ากินให้มันสนุกมากนะ แล้วมันจะไป เสียใจภายหลัง หรือคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องความดันเรื่องเบาหวานอะไรเงี้ย ก็ต้อง ดูแลสุขภาพกินยานะตามหมอสั่งกินอาหารที่ แบบว่า ไม่มีผลเสียต่อโรคนั้นๆนะว่างั้นเถอะ บางคนก็เป็นเกาต์นะเป็น ความดันเป็นเบาหวาน นะเป็นโรคไตมันก็มีอาหารเฉพาะในแต่ละโรค ข้อห้ามของอาหารแต่ละโรคนะ ใครที่กินได้ทุกอย่างก็ถือว่าโชคดีนะ หลายๆคนอาจจะ มีเงินมีทองเยอะนะแต่ ได้แต่มองฮะกินไม่ได้
มาขอ แก้วหน่อยค่ะจะไปกินยาหมากัด หมากัดต้องมาล้างแผลทุกวันเพิ่งมาได้3 วันนี้ มันเปลี่ยนกัน
นั่นแหละก็ยังโชคดีอยู่ฮะที่ยังสามารถกินได้ทุกอย่างที่อยากจะกิน
แต่เราก็ไม่รู้ว่าทางที่นั้นหมา
แต่ว่าพวกนี้มันก็ต้องควบคุมปริมาณที่เหมาะสม
เขาไม่ชอบเราอยู่แล้วเพราะเรา กลั่นแกล้งกับมันมานานอยู่แล้วหมาตัวนั้นเขาบอกว่ามันกัดคน ก็กินอาหารอยู่เนี่ยก็พาไปมันกัดนับอยู่ช้าๆไปนะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็กิน พามากินข้าวกันนะเป็น ต้มจืดไก่ใส่ฟักกับ ไข่พะโล้ ก็แบ่งปันความรู้เรื่องราวดีๆนะสำหรับ คนที่ มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ